สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้บีมพามาชมเป็นตัว Toyota Hilux Vigo รุ่นตัว G ด้วยนะคะ มี Airbag นะคะ ปี ศูนย์แปด เครื่อง สองจุดห้า รถมีอินเตอร์ค่ะ รถสวยเดิมเลยนะคะ คันนี้ก็รถเพิ่งเข้าเลยเมื่อเช้านะคะ เลยมารีวิวให้ดู เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถรอบคันพร้อมกันนะคะ นี่ล้อแม็กเดิมๆนะคะ สีบรอนซ์สวยเลยค่ะ มาดูสภาพด้านหน้านะคะ สีสันสวยงาม ไฟก็อยู่ในสภาพดีนะคะ กระจังหน้าอยู่ในสภาพดี อ่า มีกันลมมาให้ด้วย อ่า สีฝากระโปรง อันนี้ก็สีสันสวยงามนะคะ จะเห็นรอยลักยิ้มนิดนึง ตรงนี้ นี่ แทบจะมองไม่เห็นนะคะ มันนิดนึง แล้วก็กระจกก็อยู่ในสภาพดีนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อย ภาษีขาดเมื่อกุมภานะคะ ปีนี้จบราคานี้พร้อมต่อภาษีโอนให้ด้วยนะคะ อันนี้ขาดเดือนนะคะ มาดูสีสันด้านข้าง อาจจะมีร่องรอย นี่ขูดมาบ้างนะคะ ด้านข้างนิดหน่อย ตามการใช้งานเจ้าของเดิม มีสีสันด้านข้างนะคะ อ่า ประมาณนี้ มีรอยลักยิ้มตรงจุดนี้หนึ่งจุดนะคะ แม็กได้เดิมของ โตโยต้า นะคะ ยางแต่ละเส้นมันคนละยี่ห้อข้างหน้าเป็น Bridgestone ข้างหลังมันเป็นมิชลินนะคะ มันก็ไม่เหมือนกัน คนละยางมันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มันปีสิบเจ็ดนะคะ ส่วนข้างหน้ามันปีสิบแปด ดอกยงดอกยางก็ประมาณนี้ อ่า แล้วก็แชททรงแชสซี ก็สวยนะคะ ไม่มีผุนะคะ ซุ้มลมซุ้มล้อสภาพดี นี่ แล้วก็มีรอยนี่เห็นไหมคะ นิดนึง อันนี้สีเดิมๆ รถเดิมๆ ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ มาสภาพนี้เลย แล้วก็เป็น smart cab นะคะ รถเปิด cab ได้ค่ะ นี่ เปิด cab ออกกว้างๆนะคะ ด้านในก็ได้สภาพเดิม ไม่มีตีตู้ลำโพงมานะคะ สีสันก็สวยงามนะคะ อันนี้แผงประตูสวย หนังผ้าตึงๆนะคะ ได้สีเบจ ด้านในเบาะเบอร์ก็เบาะเต็มๆนุ่มๆนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ อยู่ในสภาพดีเลย คอนโซลคอนโซลสวยนะคะ นี่พวงมาลัยก็จะได้ตัว แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยมาด้วยนะคะ ด้านหน้าพร้อมคู่หน้านะคะ แอร์แบ็กอีกหนึ่งที่นะคะ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำนะคะ คันนี้เครื่องเล่นได้เดิมจากโรงงาน ช่องเก็บของเก็บของ นี่ตรงกลางนะคะ เพดงเพดานสภาพดีนะคะ เจอมาแค่นิดเดียว ด้านหลังก็กว้างๆนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหุ้มหนังด้วย เดี๋ยวบีมให้กล้องโฟกัสนี่ เบาะก็เต็มๆนะคะ ไม่มีบุบไม่มียุบ พนักพงพนักพิงก็สภาพดีนะคะ น็อตด้านข้างก็เดิมๆค่ะ ยังไม่เคยขันนะคะ นี่ อ่า ดูรอยองค์รอยอาร์คนะคะ นี่อาร์คเดิมๆชัดๆเดิมๆโรงงานเลยนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ อ่า ประมาณนี้ด้านในฝั่งนี้ไปดูด้านหลังต่อนะคะ แม็กไลเนอร์สภาพดีนะคะ ด้านหลังไม่มีเจาะรูมานะคะสภาพแม็กไลเนอร์ก็สวยเดิมนะคะ ไม่มีแตกไม่มีอะไรนะคะ กระบะท้ายไฟท้าย สภาพดี กระบะท้ายสีสันสวยงามซิกกงซิกเกอร์เดิมๆนะคะ Hilux G วีโก้ สมาร์ทแคปโตโยต้านี่อยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายฝั่งนี้ก็อยู่ในสภาพดีจะมีรอยขูดมานิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายก็อยู่ในสภาพดีนะคะ อืม รถมาจากเชียงใหม่ ช่วงล่างค่ะ แหนบก็จะได้เดิมโรงงาน ห้า แผ่นนะคะ ยางอะไหล่พร้อมใช้งานหนึ่งเส้น กระบะด้านล่างไม่มีผุนะคะ ท่อก็ไม่ใช่ท่อแต่งนะคะ ท่อเดิม เดี๋ยวดูเสาหลังบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้รอยอาร์คน่าจะมีเก็บสีนะคะ มีรอยสีกบหน่อยนะคะ แล้วก็น็อตก็ได้เดิมๆนะคะ ตรงนี้วงกลมคมกริบเลย ตอก เอ แอล นะคะ อยู่ครบนะคะ ฝั่งนี้ก็นี่ไล่ไปเม็ดองเม็ดอาร์นะคะ เดิมๆ น็อตเนิร์ดตอก เอ อาร์ นะคะ วงกลมคมกริบค่ะ ประมาณนี้ อ่ะ มาดูสีสันฝั่งนี้นะคะ อืม สีสันสวยงาม มีนิดนึงตรงนี้จุดนี้ค่ะ ซิกกงซิกเกอร์เดิมๆนะคะ เปิดออกด้านในกว้างๆนะคะ ฝั่งคนขับ แผงประตูสวยๆนะคะ กุญแจไฟฟ้า เลขไมล์อยู่ที่แสนสี่หมื่นเก้าพันกว่ากิโลนะคะ ถือว่าไมล์น้อยนะคะคันนี้ พวงมาลงพวงมาลัยก็สภาพดีค่ะ เบาะเบอะไม่มีฉีกขาดนะคะ น็อตด้านข้าง นี่น็อตเดิมๆ ไม่มีรอยขันนะคะ ดูรอยอาร์ค อาร์คค่ะ ไล่ไปด้านบน นี่อาร์คเดิมๆนะคะ ชัดโรงงานค่ะ เช็คกระจกไฟฟ้านะคะ คู่หน้ากระจกติดฟิล์มเรียบร้อย สองฝั่ง ลงขึ้น อ่ะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องค่ะ อ่า เกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะคะ five speed นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ภาพห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องเดินเรียบดีนะคะ เครื่องนิ่งดี ได้ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ความมืดด้านข้าง ความมืดเนี่ยนะคะ ไฟข้างสวย คานหน้าเดิมๆนะคะ วงกลมคมกริบดอก อาร์ เดิมหน้าคานนะคะ รอยรอยอาร์ค เดิมๆเลยสติ๊กเกอร์วงกลม ดอก L นะคะ แผ่นเพจเรียบกริบนะคะเดิมโรงงานที่มอกค่ะ ที่ล็อกสวยๆนะคะ ไม่มีควันไม่มีไอนะคะเครื่องดี ดูคานด้านหน้านะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะรถไม่เคยชน แผลกันความร้อนความร้อนนะคะ ก็อยู่ในสภาพดี ฝากระโปรงได้เดิมๆของโตโยต้านะคะ รอยกงรอยอาร์คเดิมๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัว Toyota Smart Cab แล้วก็ได้รุ่นตัวท็อปตัว G ได้ถุงลมนิรภัยด้วยนะคะ เปิดแคปได้ รถสวยนะคะ พร้อมใช้งาน แอร์เย็นฉ่ำนะคะ แล้วก็ สนใจนะคะ ทักมาสอบถามกันได้นะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ